ธรรมะใต้ต้นไม้ในช่วงนี้ขอเสนอคำว่า อยากได้ลูกเสือ ต้องเข้าถ้ำเสือ หมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเราต้องการลูกเสือเนี่ยเราต้องเข้าถ้ำเสือเพราะว่าลูกเสือจะอยู่ในถ้ำ แต่การที่เราเข้าถ้ำไปเอาลูกเสือเนี่ย ก็ต้องเสี่ยงกับแม่เสือ ที่จะกลับมาจาก หากิน นะ ฉันใดก็ฉันนั้น การที่เราจะจัดการกับกิเลส เราต้องรู้จักกิเลสก่อน นะถ้าผู้ใดไม่รู้จักเลยว่านั่นคือราคะนั่นคือโทสะ นั่นคือโมหะ แล้วจะมาจัดการกับกิเลสมันคงเป็นไปไม่ได้ เพราะนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าลักษณะของราคะ ที่มาถึงจิตแล้วเนี่ย มันมีอาการเป็นอย่างไร โทสะ โมหะที่มาถึงจิตแล้วมันมีอาการเป็นอย่างไร เราต้องเสพก่อนเราต้องรู้ก่อน เมื่อเรารู้แล้วนั่นแหละเราถึงจะจัดการกับไอ้ตัวราคะโทสะโมหะได้ นะดังนั้น ถ้าเราไม่รู้จักกิเลสเลยไม่รู้จักกิริยาของเขาเลยเนี่ย และเราจะจัดการกับกิเลส เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เหมือนเราต้องการลูกเสือแต่เราไม่เข้าถ้ำเสือเราก็จะไม่ได้ลูกเสือฉันใดก็ฉันนั้นนะ